PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องหลักเกณฑ์วิธีการผลิตที่ดีนะคะ หรือที่เรียกกันว่า GMP ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในมุมของการผลิตเชิงชีววิทยาสังเคราะห์ ซึ่งเราก็จะอ้างอิงเนื้อหาจากตำราเรียนโมดูลที่ 5 กันค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจให้ชัดๆ ไปเลยนะคะว่าทำไม GMP ถึงสำคัญมากๆ มันไม่ใช่แค่ชุดกฎเฉยๆนะคะ แต่เป็นเหมือนกรอบการทำงานด้านวิศวกรรมคุณภาพเลย Quality Engineering Framework ที่จำเป็นมากๆค่ะ เปรียบไปก็เหมือนสะพานที่เชื่อมเอานวัตกรรมในห้องแลบไปสู่ผลิตภัณฑ์จริง ๆ ที่เราใช้กันได้ปลอดภัยค่ะ
ใช่ครับ
คือหลักการพื้นฐานของ GMP จริง ๆ แล้วเนี่ยต้องยึด 3 ข้อหลักๆ เลยครับ คือคุณภาพหรือ quality แล้วก็ความปลอดภัย safety แล้วก็ความสม่ำเสมอ consistency ครับ อาจจะนึกภาพตามคล้ายๆ กับมาตรฐานความปลอดภัยในอุตสาหกรรมการบินเลยครับ ที่ทุกอย่างต้องเป๊ะ ต้องคุมเข้มงวด เพราะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องความปลอดภัยของผู้ป่วยโดยตรงเลยครับ patient safety เป็นเรื่องใหญ่ แล้วก็มีปรัชญาสำคัญมากๆเลยนะครับ คือเขาบอกว่าคุณภาพเนี่ยไม่สามารถตรวจสอบให้มันเกิดขึ้นทีหลังในผลิตภัณฑ์ได้ แต่ต้องถูกสร้างขึ้นในทุกขั้นตอนของกระบวนการ Quality cannot be tested into a product, it must be built in นะครับ ความหมายก็คือคุณภาพต้องฝังเข้าไปตั้งแต่การออกแบบ การควบคุมตั้งแต่ต้นทางเลยครับ
อือหือ ฟังดูเป็นหลักการที่ดีมากๆเลยค่ะ การสร้างคุณภาพเข้าไปเนี่ย แต่ว่าในทางปฏิบัติล่ะคะ โดยเฉพาะกับกระบวนการที่มันซับซ้อนมากๆ เนี่ย มันมีเครื่องมือหรือว่าแนวทางหลักๆ อะไรบ้างคะ ที่จะช่วยให้เรามั่นใจได้ว่า เออ เราสร้างคุณภาพเข้าไปได้จริง
ครับ เครื่องมือสำคัญอันแรกสุดเลยนะครับ คือการทวนสอบและรับรองคุณสมบัติ หรือที่เราเรียกว่า validation กับ qualification กระบวนการนี้ก็คือการพิสูจน์ครับ พิสูจน์แบบเป็นรูปธรรม มีเอกสารยืนยันเลยว่า เครื่องมืออุปกรณ์ หรือกระบวนการต่างๆ เนี่ย มันทำงานได้ตรงตามที่เราออกแบบไว้จริง ๆ ซึ่งมันก็จะแบ่งย่อยๆ ได้อีกนะครับ อย่างแรกคือ IQ หรือ Installation Qualification อันนี้คือเช็คเลยว่า ติดตั้งถูกไหม เครื่องปฏิกรณ์ชีวภาพที่ได้มา รุ่นตรงไหม ตำแหน่งใช่ไหม ท่อต่อตามแบบ P&ID เป๊ะๆหรือเปล่า ครบถ้วนไหม
อ๋อ คือเช็คสเปคการติดตั้งให้ถูกต้องก่อนเลย
ใช่ครับ แล้วต่อมาก็เป็น OQ หรือ Operational Qualification อันนี้คือทดสอบฟังก์ชันการทำงานต่างๆ ว่ามันทำงานได้ตามช่วงที่กำหนดไว้จริงๆไหม เช่น ปุ่มหยุดฉุกเฉินกดแล้วหยุดจริงไหม ระบบคุมอุณหภูมิทำได้ตามค่าที่ตั้งไว้ไหม เซ็นเซอร์วัดค่าแม่นยำในช่วงทำงานไหม
ค่ะ ทดสอบการทำงานของส่วนต่างๆ
ครับผม และสุดท้ายคือ PQ หรือ Performance Qualification ขั้นตอนนี้คือการพิสูจน์เลยว่า พอเราเดินระบบผลิตจริงตามกระบวนการที่เขียนไว้แล้วเนี่ย มันสามารถผลิตของที่ได้คุณภาพตามเกณฑ์ สม่ำเสมอทำซ้ำได้จริง ๆ เช่น ลองเดินเครื่องหมักเต็มรูปแบบเลยหลาย ๆ ครั้ง แล้วผลลัพธ์ที่ออกมามันยังคงเหมือนเดิมตามมาตรฐานที่เราตั้งไว้ไหม
เข้าใจแล้วค่ะ IQ OQ PQ
ครับผม เครื่องมือถัดมาที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือระบบเอกสารและการตรวจสอบย้อนกลับ หรือ documentation and traceability มีคำพูดในวงการเลยนะครับว่า ถ้าไม่ได้จดบันทึกไว้ก็แปลว่าไม่ได้ทำ
โห ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ คือทุกขั้นตอนทุกการกระทำที่สำคัญสำคัญเนี่ยต้องมีการบันทึกไว้หมด เพื่อที่ว่าหากมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น เราสามารถสืบย้อนกลับไปได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่ไหน เมื่อไหร่ ใครทำ เอกสารที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือบันทึกการผลิตรุ่นหรือ batch record ครับ อันนี้เป็นเหมือนคู่มือและสมุดบันทึกประจำรุ่นการผลิตเลย
ค่ะ การบันทึกนี่สำคัญจริง ๆ
และอีกส่วนที่สำคัญมากๆมากๆ โดยเฉพาะกับการผลิตยาชีววัตถุนะครับ คือกระบวนการปลอดเชื้อ และการควบคุมการปนเปื้อน หรือ aseptic processing and contamination control อันนี้คือชุดของมาตรการเลยครับ ที่ออกแบบมาเพื่อป้องกันไม่ให้มีจุลินทรีย์ปนเปื้อนเข้าไปในผลิตภัณฑ์ ตลอดกระบวนการผลิตเลย
เรื่องการปนเปื้อนนี่น่าจะท้าทายมากนะคะสำหรับชีววัตถุ
ใช่ครับ ท้าทายมาก เรื่องนี้ต้องอาศัยหลายอย่างประกอบกัน อย่างเช่น ห้องสะอาดหรือ clean rooms ที่ต้องควบคุมฝุ่น ควบคุมอนุภาคในอากาศด้วยแผ่นกรองประสิทธิภาพสูง HEPA แล้วก็ต้องควบคุมความดันอากาศให้เป็นบวกเสมอ ป้องกันสิ่งสกปรกจากข้างนอกเข้ามา รวมถึงการสวมชุดปลอดเชื้อหรือ gowning ที่ต้องทำอย่างถูกวิธีเป๊ะๆ แล้วก็ต้องมีการเฝ้าระวังติดตามสภาวะแวดล้อม หรือ environmental monitoring EM อยู่ตลอดเวลาครับ
รายละเอียดเยอะมาก ๆ เลยนะคะเนี่ย แล้วทีนี้พอเราเอาหลักการ GMP พวกเนี้ยมาปรับใช้กับชีววิทยาสังเคราะห์หรือ Synbio ซึ่งมันเป็นศาสตร์ที่ค่อนข้างใหม่ แล้วก็เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่ถูกดัดแปลงพันธุกรรมด้วย มันมีความท้าทายเฉพาะตัวอะไรที่มันเพิ่มเข้ามาจาก GMP แบบเดิมๆบ้างไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ ชีววิทยาสังเคราะห์เนี่ยมีความท้าทายเฉพาะตัวจริงครับ อย่างแรกเลยนะ คือเรื่องความเสถียรภาพพันธุกรรมของเซลล์ที่เราดัดแปลงมา genetic stability คือเซลล์ที่เราออกแบบมาอย่างดีในแลบเนี่ย พอเอาไปเลี้ยงในถังหมักใหญ่ ๆ ในสภาวะการผลิตจริง มันอาจจะเกิดการกลายพันธุ์ได้ หรือบางทีมัน ลืมหรือลบวงจรพันธุกรรมที่เราใส่เข้าไปทิ้งไปเลยก็มีครับ
อ้าวเหรอคะ มีแบบนั้นด้วย
มีครับ ดังนั้นแนวทางของ GMP ในเรื่องนี้ก็คือ ต้องมีการ validate หรือทวนสอบความเสถียรของ Cell Bank ทั้งตัว Master Cell Bank ที่เป็นต้นเชื้อหลัก และ Working Cell Bank ที่เอามาใช้งานจริง ต้องเช็คสม่ำเสมอ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ต้องใช้เทคนิค DNA sequencing มายืนยันเลยว่าพันธุกรรมยังเหมือนเดิมไหม อันนี้ก็เป็นภาระในการตรวจสอบที่เพิ่มขึ้นมาและสำคัญมากครับ
อืม เข้าใจเลยค่ะ แล้วมีเรื่องอื่นอีกไหมคะ
มีครับ ความท้าทายที่ 2 คือเรื่องความสม่ำเสมอและความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ คือผลิตภัณฑ์จากสิ่งมีชีวิต โดยเฉพาะพวกโปรตีนแอนติบอดีเนี่ย มันมักจะมีความหลากหลายเล็ก ๆ น้อย ๆ เกิดขึ้นได้ตามธรรมชาติอยู่แล้ว เช่น รูปแบบการเติมหมู่น้ำตาลหรือไกลโคไซเลชันเนี่ย มันอาจจะต่างกันนิดหน่อยในแต่ละโมเลกุล ซึ่งความต่างเล็กน้อยแค่นี้ บางทีมันส่งผลต่อประสิทธิภาพ หรือความปลอดภัยของยาได้เลยนะครับ
อ๋อค่ะ แค่ต่างนิดเดียวก็มีผลได้
ใช่ครับ ดังนั้น GMP สำหรับผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้ เลยต้องเน้นการใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า PAT หรือ Process Analytical Technology เพื่อมาช่วยควบคุมพารามิเตอร์สำคัญสำคัญของกระบวนการ CPPs ที่มันส่งผลต่อคุณภาพของผลิตภัณฑ์ CQAs อย่างแม่นยำ รวมถึงต้องพัฒนาวิธีวิเคราะห์ที่ซับซ้อนมาก ๆ เพื่อพิสูจน์ว่าผลิตภัณฑ์แต่ละรุ่นเนี่ย มันมีความคล้ายคลึงอย่างยิ่ง หรือ highly similar กับตัวยาอ้างอิงจริง
ฟังดูซับซ้อนขึ้นไปอีกนะคะเนี่ย
ๆ ครับผม และความท้าทายสุดท้ายที่เจอเยอะก็คือ ความแปรปรวนของวัตถุดิบ raw material variability โดยเฉพาะวัตถุดิบที่มันซับซ้อนทางชีวภาพมาก ๆ เช่น พวกสารสกัดจากยีสต์หรือเปปโทนที่ใช้เป็นอาหารเลี้ยงเซลล์ คือส่วนประกอบในวัตถุดิบพวกนี้มันอาจจะต่างกันได้ในแต่ละล็อตการผลิตจากซัพพลายเออร์ ซึ่งมันส่งผลกระทบโดยตรงเลยนะครับ ต่อการโตการผลิตของเซลล์ที่เราดัดแปลงพันธุกรรมมา
จริงด้วยค่ะ วัตถุดิบไม่เหมือนเดิมผลก็อาจจะเพี้ยนไปได้
ถูกต้องครับ GMP ก็เลยกำหนดให้ต้องมีกระบวนการรับรองคุณสมบัติของซัพพลายเออร์หรือ Supplier Qualification ที่เข้มงวดมาก ๆ แล้วก็ต้องมีการทดสอบวัตถุดิบที่รับเข้ามาทุกล็อตอย่างละเอียดเลย เพื่อให้มั่นใจในความสม่ำเสมอและคุณภาพจริง ๆ ครับ
ฟังทั้งหมดนี้แล้วเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ ว่า GMP เนี่ยมันไม่ใช่แค่ข้อจำกัดหรือกฎเกณฑ์ที่ดูยุ่งยากนะคะ แต่มันเหมือนเป็นโครงสร้างพื้นฐานหรือสะพานที่จำเป็นมาก ๆ เลย ในการที่จะนำเอาศักยภาพที่มันน่าทึ่งมาก ๆ ของนวัตกรรมชีววิทยาสังเคราะห์เนี่ยไปสู่การสร้างผลิตภัณฑ์ที่มันปลอดภัย มีคุณภาพสม่ำเสมอ และก็เปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนได้จริง ๆ ค่ะ
ใช่เลยครับ ประเด็นนั้นสำคัญมากครับ คือสำหรับวิศวกรชีวภาพ หรือนักวิทยาศาสตร์ในสาขานี้ การมีความเข้าใจในหลักการการประยุกต์ใช้ GMP เนี่ยมันสำคัญไม่น้อยไปกว่าความเชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์หรือเทคโนโลยีเลยนะครับ เพื่อให้เรามั่นใจได้จริง ๆ ว่าผลงานที่เราทุ่มเทสร้างขึ้นมาเนี่ยมันจะสามารถส่งมอบประโยชน์ถึงมือผู้ป่วยได้อย่างปลอดภัย แล้วก็เกิดประสิทธิภาพสูงสุดจริง ๆ ครับ
อืม น่าสนใจมากค่ะ ทีนี้ก็มีคำถามชวนคิดต่อนะคะว่า ในอนาคตเนี่ยที่เทคโนโลยีชีววิทยาสังเคราะห์ มันอาจจะก้าวหน้าไปไกลมากๆ จนถึงจุดที่ว่าตัวสิ่งมีชีวิตสังเคราะห์เองไม่ได้เป็นแค่โรงงานผลิตแล้ว แต่ตัวมันเองนั่นแหละ กลายเป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นมา หลักเกณฑ์ GMP ที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ มันจะต้องปรับตัวหรือพัฒนาไปในทิศทางไหนคะ เพื่อให้มันสามารถรับมือกับความซับซ้อน หรือความเสี่ยงในรูปแบบใหม่ๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นจากสิ่งมีชีวิตสังเคราะห์พวกนี้ได้ ก็เป็นคำถามที่ทิ้งไว้ให้เราได้ลองคิดกันต่อดูนะคะ